นางนราพร จันพิบูลย์ เกิดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2505 ณ จังหวัดลำปาง บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2531 ในตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีระดับ 2 ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเกษตรน่าน พุทธศักราช 2538 โอนย้ายไปปฏิบัติราชการ ณ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีระดับ 2 พุทธศักราช 2541 โอนย้ายกลับมาปฏิบัติราชการ ณ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตน่าน ในตำแหน่งเดิม พุทธศักราช 2563 ถึง 2566 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรน่าน วุฒิการศึกษาสูงสุด ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรน่าน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน
น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธากร พลาอาจ เกิดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 ณ จังหวัดสตูล บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2532 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ณ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตน่าน วุฒิการศึกษาสูงสุด ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ประถมาภรณ์มงกุฎไทย เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สังกัดสาขาวิศวกรรมและเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์เสน่ห์สวัสดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 ณ จังหวัดเชียงใหม่ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช
ยิ่งภาคภูมิใจ
2536 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ
ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิ
3 ณโรงเรียนเมืองแงง อำเภอปัวจังหวัดน่าน
ต จากจรจำลา
พุทธศักราช 2541 โอนย้ายมาปฏิบัติราชการ ณ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล
ชั่วชี วิต
วิทยาเขตน่าน ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ
ไม่มีวันลืมเลือนไป
4 วุฒิการศึกษาสูงสุด
ชั่วชีวิตหนึ่ง
วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา
คิดถึงความหลังผ่านมา
จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เอ่ยใครจะรู้ว่า
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด
วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ
ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์
อย่าเลือนอย่า
สังกัด สาขาศิลปศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์
อยู่แสนไกล
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน
ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธวัชชัยซ้อนยนต์ เกิดเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2506 ณ จังหวัดนครพนม บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2538 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ
ชั่วชีวิตหนึ่ง
3ณสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตน่าน
ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลาย
วุฒิการศึกษาสูงสุด บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต
ไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน
สาขาวิชาบริหารธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
สถาบัน
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด
สถานที่เคยสร้างสรรค์
ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
เคยอยู่ร่วมกัน
เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง
สายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สังกัดสาขาบริหารธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์
ความ ครั้งก่อน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน
สะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใครคอยคิดห่วงกัน
อาจารย์เมตตาตาลลักษณ์ เกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม
จากจรด้วยความโศกสัน
พุทธศักราช 2505 ณจังหวัดเพชรบุรี
ฝากใจ
บรรจุรับราชการ
สัมพันธ์
เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์
คอยห่วงใยกันมันในไมตรี
พุทธศักราช 2538 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ
เกษียณอายุ
3 ณ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล
บรรลุภารกิจใหญ่
วิทยาเขตภาคพายัพ
ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ
ช่วยราชการวิทยาเขตน่าน
ก้าวสู่วัยพักผ่อนชี
พุทธศักราช 2541 ตัดโอนตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ
จากจร
4 วิทยาเขตภาคพายัพ มาดำรงตำแหน่งที่วิทยาเขตน่าน
ปรี
วุฒิการศึกษาสูงสุด
ชั่วชี วิต
บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต
ไม่ม
สาขาวิชาบริหารธุรกิจ
ีวันลืมเลือนไป
จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ชั่วชีวิตหนึ่ง
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด
ถึงความหลังผ่านมา
ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง
เอ่ยใครจะรู้ว่า
อาจารย์
วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบ
สังกัดสาขาบริหารธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน
อย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล
อาจารย์เจียมจิตช่างสาร
ขอฝากดวงใจ
เกิดเมื่อวันที่ 17 กันยาย
ไม่ลืมนิรันดร์
น พุทธศักราช 2506 ณ จังหวัดเชียงใหม่ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2532 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ณ วิทยาลัยประมงสงขลาติณสูลานนท์ จังหวัดสงขลา ปัจจุบันคือวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ พุทธศักราช 2533 โอนย้ายมาปฏิบัติราชการ ณ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตน่าน ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ
เกษียณอายุ
3 วุฒิการศึกษาสูงสุด
บรรลุภารกิจใหญ่
วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต
จากมหาวิทยาลัยนเรศวร เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด
จากจรจำลา
ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
น้ำตาหลั่งรินไหลปรี
เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง
ชั่วชี
อาจารย์สังกัดสาขาสัตวศาสตร์และประมง
วิต ไม่ม
คณะวิทียาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร
วันลืมเลือนไป
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน
อีกชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า
นายมิตรเชื้อหมอ เกิดเมื่อวันที่
วันเวลาเป็นคลื่นปลอบใจ
14 มิถุนายน พุทธศักราช 2506 ณ จังหวัดน่าน
มาเยี่ยมมา
บรรจุรับราชการเป็นลูกจ้างประจำ
อย่าเลือนอย่าร้างห่างไป
เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2529 ในตำแหน่ง
ถึงอยู่แสนไกล
นักการภารโรง
ขอฝากดวงใจ
ณสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตน่าน
ไม่ลืมนิรันดร์
วุฒิการศึกษาสูงสุด ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาเกษตรกรรม จากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเกษตรน่าน เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง พนักงานประจำห้องทดลองระดับ 2 สังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร
ชั่วชีวิตหนึ่ง
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน
ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลาย
นายจำลองลำเลาเกิดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม
ไม่เสื่อมคลายใจรักผูก
พุทธศักราช 2505 ณ จังหวัดน่าน บรรจุรับราชการเป็นลูกจ้างประจำ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม
สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู
พุทธศักราช 2526 ในตำแหน่งคนงาน
่ร่วมกัน
ณวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา
สายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป
วิทยาเขตเกษตรน่าน วุฒิการศึกษาสูงสุด
ความหลังครั้งก่อน
ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
สะท้อนสถานดวงใจ
จากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมืองน่าน
คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัย
เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง
จะมีใคร
พนักงานบริการระดับ
คอยคิดห่วงกัน
2 สังกัดกองบริหารทรัพยากรน่าน
เคยเอื้ออาท
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน
ร จากจรด้วยความโศกสันฝ กใจ
นางวิไลลักษณ์วิชาเป็งเกิดเมื่อวันที่ 16 กันยาย
สัมพันธ์ คอยห่วงใยกันมั่นในไม
น พุทธศักราช 2506 ณ
ตรี
จังหวัดน่าน
เกษียณอายุ
บรรจุรับราชการเป็นลูกจ้างประจำ
บรรลุภารกิจใหญ่
เมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2533 ในตำแหน่งคนงาน
ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีว
ณสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตน่าน วุฒิการศึกษาสูงสุด
จากจรจำลา
ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
น้ำตาหลั่งรินไหลปรี
จากโรงเรียนนันทบุรีวิทยาจังหวัด่น่าน
ชั วชี
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด
วิต ไม่ม
จตุรถาภรีณ์ช้างเผือก
วันลืมเลือนไป
เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง
ชั่วชีวิตหนึ่ง
พนักงานพิมพ์ระดับ 3 สังกัดกองบริหารทรัพยากรน่าน
คิดถึง ความหลังผ่านมา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน
อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์